สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ White Foto นะคะ วันนี้ไว้ก็จะมารีวิวเมาส์ตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นเมาส์ที่ใช้มาสักประมาณ สอง ปีได้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Logitech G ห้าศูนย์สอง นะคะ พอดีไว้ไม่มีกล่องอยู่กับตัวแล้วก็ขออนุญาตขึ้นรูปนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของกล่องมันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเมาส์รุ่นที่ค่อนข้างแบบเป็นตัว top ๆหน่อยของ Logitech นะคะ ตัวนี้มันจะมีสายด้วยจะไม่ใช่ wireless นะคะ ราคาเท่าที่ดูในเว็บมันจะอยู่ประมาณ สองถึงสาม พันนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างแพง แต่ก็ไว้ได้มาราคา หนึ่งพันสี่ร้อย คือตอนนั้นเหมือนน้องทักมาว่าไปเจอเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ในกลุ่ม Facebook นะคะ ก็เลยซื้อมาเพราะคิดว่ามันก็คุ้มดี เพราะว่าก่อนหน้านี้ไว้ใช้เมาส์ที่ใช้แล้วมันเมื่อยมือมากนะคะ เวลาแบบทำงานทำรูปอะไรเงี้ย มันทำให้แบบปวดข้อมือมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เมาส์ที่มันถูกเกินไปอ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ใช้งานยังไงได้บ้างนะคะ อุปกรณ์หลักๆในกล่องนะคะ ก็จะมีมาเท่านี้ จะมีตัวเมาส์และอันนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับที่ให้ใส่น้ำหนักเพิ่มนะคะ ซึ่งเราสามารถใส่ได้ด้านล่าง ของตัวเมาส์เลย แต่เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวเมาส์ก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเมาส์ที่มีปุ่มเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีกี่ปุ่มกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ และข้างในเนี้ยสามารถปรับแต่งได้อีกนะคะ เมาส์เนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าไว้ก็มือเล็กมากด้วยนะคะ คือเวลากดตรงเนี้ยมันจะรู้สึกแบบไกลไปนิดนึงทำให้มันรู้สึกกดไม่ได้สบายมาก แต่ถ้าเป็นมือผู้ชายกดตรงนี้ก็จะรู้สึกว่า มันกดง่ายมากนะคะ เดี๋ยวไว้จะลองใส่อันนี้ให้ดู แล้วก็พลิกมันนะคะ แล้วก็ดึงออกง่ายๆเลย ข้างในนี้จะมีมาให้ทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกัน จะใส่กี่อันก็ได้แล้วแต่แต่ว่าไว้ไม่ใส่ไม่ถนัด คือเราสามารถเลือกใส่ได้เลยว่าจะใส่ตรงไหน มันไม่ได้ฟิกนะคะ เนี่ยอาจจะใส่ตรงนี้ หรือว่าจะใส่แค่นี้ก็พอก็แล้วแต่ หรือว่าจะไม่เอาอันด้านบนแล้วก็ไปใส่ด้านข้างแทน อย่างนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็แค่ใส่มันกลับเข้าไปนะคะ แค่นี้ ตัวเมาส์มันจะมีผิวสองแบบนะคะ อันนี้จะเป็นแบบพลาสติกด้านๆ พลาสติกด้านๆ ส่วนนี้มันจะเป็นมีความยางนิดนึง แต่ว่าจับไปแล้วก็ไม่ได้หนืดมาก แล้วก็ไม่เหนียวติดมือนะ ปุ่มข้างบนเป็นพลาสติกนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบยางๆนิดนึง สายของเขาจะเป็นสายถักนะคะ ยาว สองเมตรสิบเซนก็ถือว่าค่อนข้างยาวมาก ลองมาดูซอฟต์แวร์ที่เราสามารถปรับแต่งมันได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถโหลดได้ในเว็บไซต์ของ Logitech เลยชื่อว่า Logitech G Hub นะคะ พอเราต่อมาของเราเข้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นมานะคะ มันเป็นรุ่นอะไร แล้วก็เราก็คลิกเข้าไปได้เลย หน้าแรกนะคะ มันจะเป็นเกี่ยวกับพวกไฟ โดยที่เราสามารถปรับได้ทั้ง primary แล้วก็ logo primary ก็คือตัวนี้นะ ที่มันเป็นขีดๆค่ะ เราสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของมันได้นะคะ ปิดไม่ให้มีไฟ หรือว่าจะให้ fix เป็นสีใดสีหนึ่งก็ทำได้ นี่นะคะ มันก็จะเปลี่ยนไปตามสีที่เราตั้งเลย สีม่วง สีเขียว สีส้มได้หมดนะคะ หรือว่าจะให้มันเป็น cycle มันก็จะ run สีไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ โดยที่เราสามารถปรับความเร็วของมันได้ เนี่ย ถ้าปรับสุดอะมันก็จะเปลี่ยนสีเร็วมากนะ ความสว่างก็ปรับได้เหมือนกัน สว่างกลางๆ สว่างมาก ต่อมาจะเป็น breathing เหมือนกันนะคะ เปลี่ยนสีได้ เหมือนกันนะคะ นี่เราสามารถเปลี่ยนความเร็วของมันได้ เนี่ย หรือว่าเอาเร็วสุดๆ มันก็จะหายใจแบบนี้นะคะ อันต่อมา Screen Sampler อันนี้จะเป็นเหมือนกับว่าหน้าจออะเป็นสีอะไร แล้วไฟมันจะลอกเลียนแบบหน้าจอเรานะคะ อย่างเช่นตอนนี้หน้าจอเป็นสีขาว มันก็จะขึ้นมาเป็นสีขาวแบบนี้ สีเขียวมันก็จะลอกเลียนแบบนะคะ แดง ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ไวมากๆนะ ในส่วนนี้เราสามารถจะปรับเพิ่มเติมได้ด้วยว่าเราอยากให้มันเลือกในส่วนไหน เวลาที่เราใช้โหมดนี้นะคะ อันสุดท้ายจะเป็นการปรับสีตามเพลงที่เราเปิดนะคะ ก็คล้ายๆเหมือนไฟในเคสอะไรอย่างนี้ แต่ว่านี้จะเป็นที่เมาส์นะคะ ก็แปลกใหม่ดี ซึ่งเราสามารถเลือกสีได้เหมือนกัน Advanced Setting จะมีบอกให้มันเด้งตามเสียงเบสก็ได้นะคะ เปิดให้ดูสักเพลงแล้วกันเนาะ มันจะเด้งไหม กลัวโดนลิขสิทธิ์นะ เอาเปิดเพลงช่องตัวเองให้ฟังดีละจ้า ขี้เกียจหาเพลงฟรีนะ
สิ่งเดียวที่มีอยู่ที่มีให้เธอ หมดทั้งหัวใจ ที่มีอยู่ ความปวดร้าวที่เคยมีและลางจางหายไป ไม่มีอีกแล้ว
ก็ได้ประมาณนี้นะ ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะ ไว้ลองเล่นๆดูแล้วก็ เออ ตลกดี อันนี้ไว้ปรับเป็นไซเคิลไว้แล้วกันนะคะ ในส่วนโลโก้เนี่ยก็สามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนกับตรงนี้เลยนะคะ ฟังก์ชันต่อมานี้คือเราสามารถที่จะเลือกฟังก์ชันอะไรก็ได้ใส่ลงไปในทุกปุ่ม เนี่ยมันใส่ได้แม้กระทั่ง copy paste select all ได้หมดเลยนะ หรือว่าจะเอาเป็นแบบพวก Open File ก็ได้ ในส่วนของ Key ก็เหมือนเอาไว้เขียนน่ะ แต่ว่าอันนี้มันจะดูแบบยุ่งยากหน่อยเนาะ แต่ก็จะมีให้ใส่พวก F ต่างๆได้ ใส่เลขได้คือใส่ได้หมดเลยนะคะ Action อันนี้จะเป็นเหมือนกับมันจะเชื่อมกับซอฟต์แวร์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ใช้ โอ บี เอส อยู่อะไรเงี้ย มันก็จะมีเมนูให้เลือกว่าอยากจะใช้ปุ่มไหนเป็นอะไร เดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็น System นะคะ System อันนี้ไว้จะค่อนข้างใส่เข้าไปเยอะ เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละปุ่มมันไว้ใส่อะไรเข้าไปบ้างนะคะ ปุ่มแรกปุ่มนี้มันก็คืออันนี้นะคะ นี่ตอนแรกอันนี้มันจะเป็น ดี พี ไอ นะคะ เราสามารถตั้งได้ว่าจะให้ความเร็วของเมาส์อ่ะเป็นเท่าไหร่ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วย แต่ว่ามันจะอยู่ในหน้าถัดไป แต่ว่าเนี้ยไว้ใส่เป็นปรับเสียงลงนะคะ เวลาที่เราจะเอามันมาใส่ใช่ปะ เราก็แค่ลากมันมาอย่างนี้ เนี่ย ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยพอเวลาไว้กดอ่ะ มันก็จะกดลงให้อัตโนมัติ ด้านบนมันก็จะปรับเป็นเสียงขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ง่ายดีแบบเวลาที่เราทำอย่างอื่นอยู่ แต่ว่าเราเปิด YouTube อะ เราก็กดลดเสียงได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปกดข้างล่าง หรือว่ากดที่คีย์บอร์ดเลยนะคะ อันต่อมา undo ตัวนี้ปกติไว้จะใช้เวลาตอนที่ตัดอยู่นะคะ อย่างเช่นไว้ลบไฟล์นี้ออกไป อ้าว เรากดผิดอะไรเงี้ย เราก็ขยับตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นการย้อนกลับ เดี๋ยวลองใหม่นะ แค่ปัดตรงเนี้ยไปด้านซ้าย มันก็จะเป็นการย้อนกลับแล้วนะคะ undo มันอยู่ตรงนี้มันก็เลยทำให้เราไม่ต้องกด Ctrl Z บ่อยๆนะคะ ก็ง่ายดี ปุ่มบนด้านซ้ายก็จะเป็นคลิกธรรมดานะ primary click ปุ่มนี้ค่ะตรงกลางไว้ตั้งเป็น copy ซึ่งมันคือตรงนี้เรากดลงไป มันก็จะเป็นการ copy มี copy ไว้ก็เลยเอา paste มาไว้ตรงนี้ด้านล่าง ก็คือปุ่มนี้ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะ copy แล้วก็แปะ อันนี้ไว้กดลงไปนะ เป็นการ copy เสร็จแล้วเราก็กดอันนี้ นี่เห็นปะมันเป็นการแปะเข้าไปนะคะ เดี๋ยวลองใหม่นะ สมมติว่าก๊อปอันนี้จึ๊บเอาไว้ก็แปะมันลงไป โดยที่สามารถใช้ได้กับข้อความเช่นกัน อย่างเช่น ไว้ก๊อปอันนี้ กดลงไป เสร็จแล้วก็แปะ นี่นะคะ ก็จะเป็นการก๊อปข้อความได้เหมือนกัน แต่ตรงที่เราจะแปะมันจะกดยากนิดนึงนะคะ คือนิ้วมันจะต้องตั้งฉากแบบนี้เลยอะ copy แปะ ปุ่มขวาก็คือคลิกขวาธรรมดา อันนี้หมดแล้วนะคะ ในส่วนของด้านหน้า เดี๋ยวจะมีสามปุ่มด้านข้าง ก็กดคลิกตรงนี้ นี่มีสามปุ่ม จะมีตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ โดยปุ่มแรกตรงเนี้ยไว้ตั้งให้มันเป็น play กับ pause อย่างเช่นเรากดเข้าไปตรงนี้นะ
เธอ
เพลงมันก็จะกลับมาเล่น
หมดทั้งหัวใจ
กดมันก็จะหยุด
ที่มี ที่มีอยู่
อันนี้ใช้บ่อยนะคะ เพราะฟังเพลงบ่อย แล้วก็อีกสองปุ่มจะเป็นปุ่ม back กับ forward ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ใช้อยู่แล้วนะ ใช้บ่อยมากๆนะคะ อันนี้ back forward back forward ทีนี้มันจะเหลือปุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือปุ่มนี้ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้ เปลี่ยนค่าของตัวนี้นะคะ มันจะเป็นแบบไถลง ค่อยๆไถอย่างนี้ แล้วมันก็จะมีเสียงคืดคืดคืดเหมือนเมาส์ทั่วไปนะคะ แต่ถ้าเกิดเรากดลงไปอีกครั้งหนึ่ง มันจะฟรี เนี่ย บางคนก็อาจจะชอบแต่บางคนก็อาจจะรำคาญนะคะ เพราะแบบมันต้องมี skill ในการ หยุดอะ แต่ว่ามันจะมีประโยชน์มากๆตอนที่เราตัดงานนะคะ เนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่มีฟังก์ชันเนี่ย กว่าจะไถไปได้เนี่ย ก็ต้องใช้เวลา เราอาจจะต้องใช้คีย์บอร์ดช่วยในการกดบวกลบเพื่อที่จะขยายหรือว่าย่อไทม์ไลน์นะคะ หรือว่าก็ต้องใช้ตรงนี้เป็นตัวช่วย ในการแบบที่จะไปถึงตรงนั้นให้เร็วที่สุด แต่ถ้าเกิดเรากดอันนี้ลงไป มันจะ เร็วมากเลยนะคะ เนี่ย ฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะ ในส่วนสุดท้ายจะเป็น ส่วนของ ดี พี ไอ นะคะ ซึ่งเราก็สามารถตั้งได้สี่ค่าแบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวไว้จะต้องไปเปลี่ยนค่าตรงนี้ให้มี ดี พี ไอ สักตัวก่อนนะคะ ตอนแรกอะที่มันมาจากโรงงานตัวนี้จะเป็น ดี พี ไอ นะ สองตัว เดี๋ยวไว้ตั้งให้เป็น ดี พี ไอ โอเค เราถึงจะมาปรับตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยพอเราคลิกลงไป นี่เห็นปะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัว พันห้าร้อย กดขึ้น มันก็จะขึ้นเป็น สองพันสี่ร้อย สามพัน สามพันแปดร้อย อย่างนี้นะคะ แต่ว่าไว้ไม่ได้ใช้เล่นเกม มันก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยน ดี พี ไอ ใช้เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นไปเลยนะคะ ยังก็สามารถปรับได้ถึง หมื่นสองพัน เนี่ย เร็วขนาดนี้เลยนะคะ ก็โอ้ย กดไม่ถูก เอ่อ พันห้า เนี่ย สี่ร้อย อยากเปลี่ยนเป็น สองพันสี่ร้อย โอเค กลางๆนะคะ สามพัน แล้วตรง ดี พี ไอ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา กดมันนะคะ มันจะมีไฟ เห็นปะ มันลงไปเป็นหนึ่งขีด กดขึ้นมา สองขีด สามขีด ถ้ากดอีกรอบหนึ่งอะ ดี พี ไอ ตัวที่เร็วที่สุดนะคะ มันก็จะกลายเป็นสองขีดด้านบนแบบนี้ นะ เหมือนจะได้รู้อะว่าตอนนี้เราใช้ค่ามันที่ ดี พี ไอ เท่าไหร่อยู่นะ เวลาเล่นเกมจะได้แบบไม่สับสน ขอเปลี่ยนกลับเป็นแบบเดิมเมื่อกี้ไว้ใช้อะไรนะ volume volume down up เท่านี้นะคะก็ถือว่าเซตง่ายมากเลยแค่ลากมันเข้าไปไม่ยุ่งยาก รู้สึกว่าไอ้ฟังก์ชันเนี้ยตัวอื่นที่เป็นรุ่นต่ำกว่านี้น่าจะไม่มีนะคะ ซึ่งกลายเป็นว่าพอใช้ฟังก์ชันนี้จนติดแล้วอะ่ะ มันจะใช้เมาส์ธรรมดาไม่ได้เลย เราจะกลับไปใช้แบบเดิมไม่ได้อีกแล้วนะคะ เพราะแบบ รอไม่เป็นแล้วอะ จริงๆเมาส์ตัวนี้ก็สามารถใช้ใน Mac ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไว้ก็ไม่ได้ใช้ฟังก์ชันอะไรจากมัน เพราะว่ามัน connect ไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าเราเสียบมันกับอะแดปเตอร์หรือเปล่านะ เราเสียบ ยู เอส บี ต่อกับ Thunderbolt อีกที มันก็เลยไม่ติดหรือว่ายังไง แต่ก็พยายามที่จะหาว่าทำยังไงที่มันจะ connect เข้าไป แต่ถ้าเกิดว่าเราดึงมันออกอะ เสียบเข้าไป มันก็ติดดิเออ แต่จริงๆมัน มันไม่ติดนะคะ มันไม่ connect กัน ก็เลยแบบ เออ ช่างมัน แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้วิธีก็เมนไว้ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยมันจะน่ารำคาญเวลาเอามาใช้กับ Mac ตรงที่ว่าเวลาที่เรา จะไถขึ้นไถลงอย่างเงี้ย อย่างเนี้ยไว้ดันขึ้นใช่ปะ กลายเป็นว่าหน้าเว็บที่เราเปิดอยู่อะ มันก็จะไถลงไปอะ ซึ่งมันสวนทางกับ Windows นะคะ คือเมาส์มันจะไปในทิศทางเดียวกับเวลาที่เราใช้ trackpad อะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนเมาส์ให้กลับมาใช้ให้ได้เหมือนกับเวลาใช้กับ Windows อะ เราก็ต้องเข้าไปตรงตั้งค่าอีกอะ เข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเมาส์ แล้วก็ติ๊กอันนี้ออก มันถึงจะได้เป็นค่าเดียวกับเวลาที่เราใช้บน Windows นะคะ อ่ะ อันนี้ เอาลง มันก็ลงตามนะ ขึ้น มันก็ขึ้นตาม ลง ขึ้น แล้วพอเราตั้งเป็นอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนมาใช้ trackpad อะ มันก็สวนทางกันอีกนะคะ มันก็เลยแบบมันใช้ไม่สนุกนะใน Mac อะ ในส่วนของปุ่ม back กับ forward อะ ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน อย่างที่บอกว่าไว้ connect มันไม่ได้อะ ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ แต่คิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นเมาส์ wireless น่าจะไม่มีปัญหาอะไร คือมันอาจจะเป็นเพราะเราตั้งไม่เป็นอะ แต่ก็รู้สึกว่าทำไมมันถึง ทำ <laughs> ไมมันถึงยากขนาดนี้ แค่เราเสียบเมาส์เองอะ ก็เลยรู้สึกว่าใช้กับ Windows มันจะง่ายกว่านะคะ โดยรวมก็ถือเป็นเมาส์ที่ดีตัวหนึ่งนะคะ ไว้ใช้มาประมาณ สอง ปีแล้วก็จะเห็นว่ามันไม่ค่อยมีรอยนะ คือวัสดุมันค่อนข้างแบบโอเคเลย นี่ขนาดแบบใช้ออกไปข้างนอกเนี่ยก็โยนใส่กระเป๋านะ มันก็ไม่มีรอยนะ จะมีแค่ตรงนิ้วโป้งอะที่มันค่อนข้างมีรอยด้านๆนิดนึงนะคะ ก็ถือว่าวัสดุค่อนข้างดีเลย ก็ตามราคานะคะ ถ้าถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นตอนนี้มันก็มีเมาส์รุ่นใหม่ๆเนาะที่มันราคาต่ำกว่าพันแล้วก็ใช้ได้ดีด้วย แต่ว่าอันนี้มันก็จะมีแบบหลายฟังก์ชันมากนะคะ อันที่ว่าชอบมากก็จะเป็น ตัวนี้แหละที่มันทำให้เราสามารถเลื่อนไทม์ไลน์ได้เร็วมาก ปุ่มที่ใช้บ่อยๆก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ Copy ก็ใช้บ่อยจริงๆก็แทบทุกปุ่มเลยค่ะ คือมันก็แค่ช่วยให้เราแบบทำอะไรได้เร็วขึ้นแค่นั้นแหละ คือถ้าเกิดว่าเราไม่มีพวกนี้เราก็ใช้คีย์บอร์ดซะนะคะ คือถ้าเกิดไว้ได้มาราคา สองพัน ขึ้นไปอะไรเงี้ยก็คงจะไม่ซื้อนะในนี้ได้มา หนึ่งพันสี่ร้อย ก็เลยรู้สึกว่าเออมันคุ้มค่านะคะ จากที่ใช้มาก็รู้สึกว่าไม่ปวดมือนะ ไม่ปวดมือเหมือนใช้เมาส์ตัวเก่าอีกต่อไปนะคะ แต่ว่าคนที่มือเล็กก็จะรู้สึกเมื่อยๆนิดนึง เดี๋ยววัดให้ดูเลย มือไว้ในยาวประมาณแค่สิบห้าเซนนะคะ ถ้าเป็นมือผู้ชายก็น่าจะพอดีเป๊ะเลยนะ ถ้าใครที่ต้องจับเมาส์วันละหลายๆชั่วโมงก็แนะนำให้หาเมาส์ดีๆใช้สักตัวหนึ่งเนาะ เพราะมันก็ช่วยแบบลดภาระข้อมือเราไปได้เยอะนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ไว้ก็ฝากกดไลค์ด้วย แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ไว้นะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปต่อไปของไว้ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ